ถอยหลังให้หน่อย เดี๋ยว ฟังด้วยยังไม่เหนื่อย ตั้มตั้ม
แม่งมันหลายเนาะ
อ่าประหลาดประหลาดประหลาด
ขนมมายังอ่ะขนมมา ขนมมายัง
ผู้บ่าว ผู้บ่าว
เดี๋ยวรอพริกกับมะนาวนะคะ
นี่แฟนผมเหรอ เปิดตัวแล้วเหรอ ไปเรา